เจริญพรญาติโยมทั้งหลาย มื้อนี้อาตมาภาพมีเรื่องสิเว้าสู่ฟัง ครั้งก่อนเนาะโยมแม่อาตมาขึ้นมานครหลวงเวียงจันทน์ บังเอิญว่าพาเพิ่นไป เที่ยวทิวทัศน์ธรรมชาติอยู่ที่น้ำเปียนยลปา แล้วก็พาเพิ่นไปไต่ขัวที่สูงที่สุดเนาะ ถือว่าเป็นครั้งแรกของอาตมาคือกัน แล้วก็ทางโยมแม่เนาะเพิ่นบ่เคยไปอาตมาบ่เคยไป บังเอิญว่าพาเพิ่นไปแล้วรู้สึกว่า มันบาดเสียวแล้วก็สูงที่สุดว่าซั่นซะคันสิ ไปแล้วเนาะสิกลับคืนก็บ่ได้จำเป็นได้ไปต่อว่าซั่นซะบ่รู้ว่า สิเป็นบาปหรือสิเป็นบุญกันดีเนาะ แต่ว่า เพิ่นก็มีความสุข พร้อมทั้ง ความย้านกลัวเพราะว่ามันสูงหลายท่านโยมเนาะอ่าขัวที่ว่าไต่ แล้วก็ มือเพิ่นก็กำบ่ได้แน่เนาะอาตมาคิดว่า พาเพิ่นไปบำบัดหั้นนะเออบัดนี้จากมือที่กำบ่ได้แล้วก็กลายเป็นกำได้ว่าซั่นซะเออ ก็เลยเฮ็ดให้ให้มือนั้นเซาว่าซั่นซะ ถือว่าตื่นเต้นหลายเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยว่า สิมีความตื่นเต้นจั่งใด อ่าที่พาโยมแม่ไปเที่ยว ไปเบิ่งทิวทัศน์ธรรมชาติ เอาไปเบิ่งกันเลย
สบายดี มื้อนี้ก็พาแม่มาเที่ยวธรรมชาติ อยู่ที่น้ำเปียนยลปา ถือว่า มีความตื่นเต้นหลาย แม่เลาก็สิย้านย้านแหน่เนาะ เพราะว่าเลาบ่เคย มาสัมผัสแบบนี้จักเทื่อ ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของโยมแม่เนาะ ที่พา มาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ หรือว่าเป็นสิ่งที่ท้าทายหลาย
เอาเบิ่งเอานำกันเนาะความแม่เลาตื่นเต้นเนาะเลาค่อยไปความเลาย้านสั่นเพราะว่าเป็นครั้งแรกของเลา แต่ว่าก็บ่เป็นหยังเนาะ ในเมื่ออยากมาเห็นแล้ว เมื่อได้มาแล้วก็ต้องไปให้สุดให้ฮอดจุดหมายปลายทางแม่ว่า ส่ำนี้บ่มีปัญหาเพิ่นว่าจิ๊จ๊อยแต่ที่จริงแล้วเพิ่นหั้นก็ย้านย้านได้ญาติโยมย้านหลายเนาะ แต่อาตมาก็บ่ได้เอาเพิ่นมาแบบว่า จั่งซี้เนาะ บังเอิญว่ามาแล้วบ่ว่ามันสิเป็นจั่งซี้ในเมื่อมาแล้วมันกลับบ่ได้ พี่น้องเอ้ย กลับบ่ได้ก็จำเป็นได้ไปต่อหั้นแหล้วเนาะคือเห็นนำกันนั่นแหละเนาะคือเห็นนำกันนั่นแหละโอ้ยทั้งย้านทั้งสั่นอีแม่ข้อยโอ้ยในเมื่อในเมื่อเพิ่นมาครั้งแรกว่าซั่นซะ เออเฮ็ดเฮ็ดจั่งใดก็เบิ่งนำกันหั้นแหล้วเนาะเออเพิ่นย่างก็เพิ่นย้านเดะพู้นเราไปป่าพู้นใดยังแต่เราสองคนแม่ลูก เออบางเทื่อมา ครั้งนี้เพิ่นอาจสิมาครั้งสุดท้ายก็ว่าได้เนาะเพราะว่าเพิ่นจ่มว่าข้อยสิบ่มาอีกแล้วคันข้อยรู้จั่งซี้เพิ่นว่าเด้แม่ว่าเพิ่นว่าจั่งซั้น แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะในเมื่อมาแล้วเนาะอ่าก็จำเป็นไปให้สุดให้ถึงบ่ได้บังคับกันมาไดเออในเมื่อตั้งจิตตั้งใจมาแล้วมาสัมผัสแบบนี้เพื่อความทรงจำดีๆแม่ว่าเออจากคนที่เออคือโยมแม่น่ะมือเลากำบ่ได้เออเลาก็ค่อยจับแน่นคือหยังนี่สุดท้ายมันก็กำได้พี่น้องเอ้ยเบิ่งนำกันเนาะเออเบิ่งไปเบิ่งมาก็อีโตนสงสารมันอยู่เดะล่ะแต่ว่าก็ในเมื่อได้มามันกลับคืนบ่ได้เฮ็ดจั่งใดเนาะเออบ่ได้ว่าเอาแม่มาเฮ็ดบาปเฮ็ดหยังเดะนี่เออเพิ่นอยากมาเห็นจำเป็นจำเป็นพาเพิ่นมาเบิ่งมาชมธรรมชาติจั่งซี้นี่แหละเออเบิ่งนำกันหั้นแหละโอ้สะพานมันหลายสะพานเนาะทั้งยาวทั้งยาวโอ้อยู่เทิงปลายไม้แม่ข้อยว่าโอ้ยคันข้อยรู้สิข้อยบ่มาดีแหล้วมานำเจ้าดีแล้วเพิ่นว่าจั่งซั้นซี้นะโอ้ยเนาะข้อยก็บ่รู้คือกันแหล้วเนาะมามาครั้งแรกคือกันข้อยว่าจั่งซั้นกับแม่เออก็จำเป็นแหละย่างซี้แหละเออเขาไปป่าบัดนี้ยังแต่สองแม่ลูกซี้แหละเออสิย่างไปซี้แหละค่อยไปค่อยไปค่อยไปความย้านความสั่นโอ้ยขาจั่งสั่นแม่ข้อยว่าเออขาสั่นแท้สั่นแท้สั่นว่าโอ้ยบ่เคยเห็นก็เห็นเพิ่นว่าโอ้ยครั้งแรกในชีวิตที่มาเมืองใหญ่มาเห็นจั่งซี้บั้นท้ายในชีวิตเพิ่นว่าแต่ว่าก็มีความย้านย้านแหน่หั้นแหละย้านก็จำเป็นแหละอยากมาเห็นเนาะถือว่าเบิ่งแบบนี้มุมสูงก็สูงงามก็งามยาวก็ยาวขัวแต่ว่าขัวสะพานไม้อยู่เทิงปลายไม้พู้นน่ะโอ้ยเบิ่งนำกันพู้นน่ะเออค่อยย่างไปจั่งซี้แหละสองแม่อ่าสองแม่ลูกย่างไปจั่งซี้แหละเพราะว่าเขาไปป่าแล้วเดะเอออยู่นำกันกับสองแม่ลูกเนาะเออก็เว้ากับเพิ่นจั่งซี้แหละเออเว้าไปเว้ามาสนทนาไปจั่งใดแม่เอ้ยย้านบ่เป็นจั่งใดย้านบ่เพิ่นก็ว่าย้านย้านโอ้ยลูกเอ้ยคือมาย้านแท้ลูกเอ้ยเพิ่นว่าเดะ <laughs> ก็จำเป็นน่ะเนาะได้มาแล้วมันกลับคืนบ่ได้เดะบ่แม่นว่าสิเอามาทรมานเนาะว่าสิเป็นบาปเป็นบุญกันแท้ก็บ่รู้ดอกเนาะแต่ว่าในเมื่อได้มาแล้วก็จะเป็นได้ไปให้ฮอดไปให้สุดหั้นแหละอ่าเพื่อความอยากเห็นเนาะว่าเป็นจั่งใดพู้นน่ะเออว่าเป็นจั่งใดแล้วก็ย้านแหน่หั้นแหละเออแต่ความอยากเห็นในเมื่อละครั้งหนึ่งในชีวิตที่ได้มาเห็นธรรมชาติแบบนี้เพราะว่าเราบ่เคยอ่าเห็นจักเทื่อเนาะเออแล้วก็เราบ่เราบ่เคยขึ้นความสูงจั่งซี้เนาะแล้วก็ย้านความสูงจั่งซี้แหละโอ้ยความสูงบ่ให้เว้าพู้นสูงแท้สูงว่าแต่ว่าเออขึ้นมาจั่งซี้ลงมาจั่งซี้เลาก็เมื่อยแหน่หั้นแหละเออแต่ว่าเลาก็สู้ก็ทนเลาก็มีความเลาก็มีความกล้าอยู่เดะล่ะเออถึงว่าเลาสิย้านแต่เลาก็ยังมีความกล้าพู้นย่างก่อนย่างก่อนหมู่เดะย่างไวแท้ไวว่าเพิ่นน่ะบ่ท่าจักอีกแม่ข้อยก็ได้โอ้ยเนาะสิท่ากันแหน่ก็บ่เอาเพิ่นก็ท่าเราอยู่เดะเนาะบ่แม่นว่าเพิ่นบ่ท่าเพิ่นก็ท่าอยู่เขาไปป่าเพิ่นเบิดแล้วเนาะ ตอนนี้ยังแต่สองแม่ลูกกำลังย่างต้องต้อต้องต่อยนำก้นเพิ่นข้อยก็ย่างนำก้นเพิ่นนั่นล่ะเออย่างนำก้นแม่อยู่ซั่นแหละเพราะว่าเขาก็ไปป่าไปเฮ็ดจั่งใดเนาะเออก็ย่างซี้สนทนาไปกับเพิ่นถามแม่เพิ่นน่าสิมาอีกบ่แม่เพิ่นก็ถามจั่งซี้เดะเออเพิ่นก็ว่าโอ๊ยลูกเอ้ยบ่มาแล้วเพิ่นว่าเออบ่มาแล้วย้าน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 นะแม่จั่งสั่นทดๆๆๆอยู่นี่เหือแตกเหือแตนโอ๊ยคันรู้สิแม่บ่มาแล้วลูกเอ้ยเพิ่นก็ว่าซั่นเดะว้ายข้อยข้อยก็ว่าโอ๊ยข้อยก็บ่รู้เดะแม่เอ้ยคันรู้สิข้อยบ่เอาเจ้ามาดอกข้อยก็ว่าจั่งซั้นอีกโอ๊ยเพิ่นว่าเนาะแนวบ่บอกแม่ก่อนบอกจั่งใดน้อในลูกบ่รู้ว่าสิให้บอกจั่งใดเนาะเออในเมื่อได้มาแล้วก็ไปให้ก็ไปให้สุดอ่าไปถึงหั้นแหล้วเป้าหมายเนาะเออเพิ่นอยากเห็นน้ำตกตาดเด้เออเพราะว่าเราก็มาครั้งแรกคือกันเราก็บ่รู้บ่เห็นคือกันจะเป็นไรพาเพิ่นมาในเมื่อมาแล้วก็มาให้มันฮอดมันถึงแหละแม่เอ้ยเนาะก็เว้าสนทนาไปกับเพิ่นหั้นแหละโอ๊ยครั้งแรกในชีวิตก็บ่เป็นหยังดอกแม่เอ้ยข้อยก็ว่าข้อยก็ปลอบใจเพิ่นเออปลอบใจบ่ต้องย้านดอกแม่ในเมื่อเราได้มาแล้วอยากเฮ็ดจั่งใดก็ไปให้มันสุดให้มันถึงหั้นแหละแม่เอ้ยข้อยปลอบใจเพิ่นซี้เดะเออแล้วก็ย่างย่างซี้ล่ะย่างไปย่างไปเพิ่นเลยจับแม่นแท้แม่นว่าพู้นน่ะเลาจับ <laughs> ทั้งย้านทั้งสั่นทั้งทดๆๆพู้นล่ะพู้นน่ะเลาจับไปจับไปจับไปโอ๊ยบ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะเออไคแหน่แต่ว่ามันปลอดภัยอยู่เดะล่ะเออมันกั้นได้สูงสุดเนาะเออค่อยไปซั้นพู้นน่ะความเลาย้านเลาสั่นโอ๊ยข้อยเอาไปเอามาข้อยเป็นบาปอาตมาเป็นบาปซ้ำเอาแม่มาทรมานมันบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อเออมันมาแล้วมันกลับบ่ได้บัดนี้มันกลับบ่ได้อาตมาก็บ่รู้มาครั้งแรกคือกันคือเบิ่งหั้นแหละเนาะเออเอามาถือว่าเป็นความทรงจำหั้นแหละถึงว่ามันสิบาดเสียวแต่ก็เป็นความทรงจำที่ดีพี่น้องเอ้ยเออเป็นความทรงจำที่ดีที่พาแม่มาจั่งซี้ผู้ใดมีโอกาสก็มาเที่ยวมาชมได้เด้อพู้นน่ะเออพาผู้เฒ่ามาเที่ยวมาชมได้ผู้ใดใจบ่แข็งเนี่ยถือว่าใจวายอันนี้ถือว่าแม่นี่เพิ่นใจแข็งเลยเนาะเออใจสู้ใจทนเพิ่นใจแข็งแหน่เพิ่นก็ย่างมาซั้นแหล้วก็ซ้ำมาที่สุดมันยาวเนาะเออคือเห็นแหละมันยาวสะพานไม้ยาวแท้ยาวว่าโอ๊ยยาวบ่ให้ว่าก็ถ่ายไปซี้แหละเออย่างนำก้นสองแม่ลูกย่างจั่งซี้แหละเออความสุขบางครั้งก็มีความสุขเออบางครั้งก็มีความทุกข์ทุกข์คือความย้านเพิ่นว่าเออโอ๊ยย้านแท้ย้านว่าเนาะเออคือเห็นนำกันน่ะย้านแท้ย้านว่าแม่ว่าโจ้ยค่อยไปค่อยไป <laughs> เขาไปเบิดแล้วยังแต่สองแม่ลูกย่างนำกันอ่าย่างนำก้นต้องเตาะต้องต้อยอยู่ถามเพิ่นไปจั่งซี้แหละเพื่อบ่ให้เพิ่นย้านเนาะเออมันปากมันเว้านำเพิ่นอ่าซ้ำสิฮอดจุดหมายปลายทางบ่แม่นของง่ายเดะพู้นน่ะไปแท้ไปว่าพู้นน่ะย่างไปต่ออีกยังบ่ทันสุดเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะแม่เขาก็ว่าโอ๊ยมาฮอดใกล้มาฮอดครึ่งทางแล้วโอ๊ยเพิ่นว่าเออพอทำใจแล้วแล้วเพิ่นว่าโอ๊ยบ่ย้านแล้วบ่ย้านแล้วเพิ่นว่าโอ้ยแม่นี่ถือว่าอ่าโล่งใจหน่อยหนึ่งเพราะว่ามันต่ำเลยมันเริ่มมันเริ่มต่ำลงเด้เพิ่นว่าเด้เพราะว่าขึ้นภูเนาะลงจากภูลงที่ต่ำมันซั้นซะสะพานเราก็ได้เอ่อสะพานไม้เพิ่นน่ะโอ๊ยสะพานต้นไม้ ค่อยย่างไปซั้นแหละเออสนทนากับแม่ไปซั้นแหละเพื่อบ่ให้เพิ่นย้านปานใดก็เว้าแม่เอ้ยบ่ต้องย้านดอกแม่ในเมื่อมามันกลับบ่ได้เฮ็ดจั่งใดข้อยก็ว่าไปซั้นแหล้วสนทนากับเพิ่นจั่งใดแม่เอ้ยมาครั้งแรกในชีวิตเป็นจั่งใดเออเพิ่นว่าก็ม่วนอยู่แม่ลูกเอ้ยเพิ่นว่าก็ม่วนอยู่ดอกแต่ว่ามันแม่มันย้านบัดย้านเพิ่นว่าโอ้ยแม่ผัดบัดย้านฮ้วยย้านก็จะได้แม่ก็อดทนเอาแหน่เนาะเออย้านก็ค่อยไปหั้นแหละแม่เอ้ยในเมื่อมันมามันกลับคืนบ่ได้เด้เออมันปลอดภัยดอกเขาว่าแม่เอ้ยมันปลอดภัยอยู่ดอกบ่ต้องย้านอันนี้เป็นสิ่งท้าทายเขาว่าเออย่างไปซั้นแหละเออย่างไปกับแม่เนาะเพราะว่าเขาหนีป๋าเด้ยังแต่สองสองเฒ่าสองแม่ลูกนี่แหละเออสองแม่ลูกเออเราก็ถ่ายเป็นความทรงจำไว้ถ่ายคลิปเป็นความทรงจำไว้เออเพิ่นก็ย่างจับเชือกไปซั้นแหละย่างไปย่างไปโอ้ยทั้งเมื่อยทั้งหยังแล้วก็ว่าฮ้วยน้ำก็บ่ได้ถือมาซ้ำโอ้ยก็ว่าอดเอาแม่เอ้ยเขาว่าเออลองทุกข์เบิ่งเป็นจั่งใดเพิ่นก็ว่าจั่งใดเออในเมื่อได้มาแล้วจั่งใดแล้วเฮาอยากมาเนาะเอออยากมาเขาก็เว้ากับแม่ซั้นล่ะเอออยากมาเฮ็ดจั่งใดมันกลับบ่ได้เด้เออเขาก็เว้ากับเพิ่นจั่งซี้ย่างไปย่างไปย่างไปเว้าตลกเฮฮากับเพิ่นเว้าให้เพิ่นยิ้มให้เพิ่นหัวเพิ่นก็บ่หัวแหล้วเพิ่นย้านเนาะเออเพิ่นก็บ่หัวเพิ่นย้านเด้อไปไปปะเราอีซ้ำเพิ่นน่ะไปปะเราอีซ้ำพู้นน่ะย่างต่อไปอีกพู้นน่ะเพราะว่าเส้นทางบ่ทันสุดเด้บ่ทันฮอดเป้าหมายเทื่อแต่ว่าก็เสียงน้ำเอ่อตกตาก็ดังแรงอยู่เดะเนาะเออเสียงน้ำก็ดังแรงอยู่แต่ว่าก็ย่างไปย่างไปก็ไปบาดบาดเสียวแหน่หั้นแหละพู้นน่ะอยู่กลางสะพานโอ้ยแม่ก็ว่ายังมีเสียวอยู่ว่าโอ้คือมันยาวแท้จะได้สิฮอดจักเทื่อเพิ่นก็ว่าจั่งซั้นใดเออคือย่างฮอดแท้ลูกเพิ่นว่าฮ้วยข้อยก็บ่รู้ดอกแม่เอ้ยข้อยก็ว่าจั่งซั้นแหละจักมันไกลส่ำใดข้อยก็บ่รู้ข้อยมาครั้งแรกมาพร้อมกันกับแม่นี่แหละในเมื่อได้มาแล้วข้อยก็ว่าจั่งซั้นเออปลอบใจเลาเออข้อยก็ย่างก่อนเลาแล้วบัดนี้ข้อยก็ย่างก่อนเลาย่างก่อนเลาข้อยก็มาถ่ายเบิ่งเลาบัดนี้โอ้ยแม่เป็นจั่งใดแม่น้อถ่ายทางหน้าเลาบัดนี้เลาก็ทั้งเมื่อยแหล้วเมื่อยแหล้วเออสีหน้าก็ยิ้มแหน่บ่ยิ้มแหน่แหละเนาะเออข้อยก็อยากถ่ายให้เป็นความทรงจำว่าซั่นซะในเมื่อพาเพิ่นมาแล้วข้อยก็ถ่ายไว้เบิ่งจั่งซั้นแหละพู้นน่ะความสูงบ่ให้เว้าเนาะเออไปต่อยังบ่ทันสุดอีกนะฮะยังบ่ทันสุดนี่ไปต่ออีกนะฮะ
แหมตกแล้วโทรศัพท์โอ้ยยาย
ทันเด้อก็ทัน
โอ้ยหยุ่มเลยโอ้ย
เดินยงซื้อละแม่เขายะทันอยู่
เอาคนยายก็ได้
ก็
ขี่รถขึ้นมาสูงกว่านี้ยังบ่ทอมันยัง
สูงปะ สูงปะ
บ่อย่างเด้อ
ฮะ ย่านย่านสนี่ เขากระจอก โอ้น้ำตกน้ำตก
อย่าเลี้ยวเด้ออย่าเลี้ยวเห็นไหมเด้ออ้าว
โอ้ย เลี้ยงเขาตีมันเป็นกางเกงนะ
บ่ได้เซ็กโปงลางนะอย่าเลี้ยวเด้อ
เลี้ยงขึ้นมา
อีต้นก้นบ่ได้นุ่งเลยพุ่นน่ะ โอ้อันนี้ก็ได้
ยางยางยางนั่งขึ้นได้เลย
ย่างกันยมนะโอ้ยคนทันสักคน
นี่แต่ว่าบัดเมื่อให้เราขี่สลิงเมื่อผู้เดียวแล้ว
ถึงขี่สลิงแล้ววะ
บ่บ่บ่
ให้เราขี่เมื่อรถ
ไปทางไหน
โอเค
งูก็ไปบ่ได้เบิ่ง ง่ายง่าย
คือว่า ท้าทายเนาะ ท้าทายอะไรเนาะว่ายังไปครับไปคุณยายอยู่นี่อย่าเราไปยาก
เบิ่งไปก่อน
ไปโลด
เออไอ้นี่เราขี่มันจะโดน
ยังยังยังไป พาคุณยายมาผจญภัยครั้งแรกเนาะ เมื่อยเลย ไม่เคยเห็นจริงๆยางไว้คุณยายยางไว้ยางไว้
เป็นข่อยแข็งแต่เลย
แข็งอยู่ใส่เอ็ด
แข็งขาคนจริงเขาไม่ฉันเนาะ
แข็ง ตอนยังยางยัง ฮะ มันจะหักเดี๋ยวไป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 ยัง เอาไปไปดิคุณยายเลย ไปไป กูสูงขนาดนั้น สูงไปสูง สูงแผลสูงกว่า <laughs> ยาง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 คุณยาย โอ้ท้าทายได้ยางยุ่ง ท้าทายท้าทายกับชีวิต กูเห็นสูงตัวนี้ โอ้โอ้สูงเหรอเว้ย <laughs> เดี๋ยวลงมาหา
อืมอืมอืมเดี๋ยวผมแห้งต้องใจ
โอ้ยมันสูงเลย โอ้ตาตัวนี้แหงเสียวตัวนี้เนี่ย คือว่าเสียวแต่ตัวนี้ฮะ โอ้ยเสียวตัวนี้ ตาสูงขนาดนั้น สูงไหนสูงมาพี่น้อง โอ้ดีสูงนี่เสียวตัวนี้ โอ้ยจะตีนะของกระยาแล้วกันนี่โอ้ยกระยาแล้วก็ตัวนี้ โอ้ย อย่าสั่นเนี่ย โอ้ยกลางอย่าสั่นดิ เย็ดเตี้ยโอ้ยโอ้ย
ว้ายเดี๋ยวฉันจะมาเอ้ย
เฮ้ยแม่ โอ้ยแม่
ไปแล้ว ของฉันเนาะ
โอ้มันสูงเลย โอ้ของกระซันกันเลย โอ้ โอ้ยแม่แม่
โอเคจะพาแม่มาเนาะ
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
สั่น
โอ้ย โอ้ยเมื่อย
จับโทรศัพท์ดีๆเด้อ
สั่นก่อน โอ้ยเมื่อย ยัง
งานก็เคยเมื่อกว่าฉันเธอคน
นี่หน้าคุณยาย คุณยายเฮาแต่คือเตือน อ่ะ โอ้ยทั้งเมื่อยเนาะ น้ำก็ไปถือมาไปไปห้าหนึ่ง โอ้ ป้าแม่ไปจนไพ่ด้วยอ่ะโยม พายุแม่กัน ดูบรรยากาศ นี่ป้ากันวันนี้ <laughs> อยู่คนเดียว ตอนนี้ก็มาหอดเลยเนาะน้ำ น้ำ น้ำตกเนาะไปจะได้ไหมไงวะ ฮะ
อืมฉันจะถอด
ฮะ สันสันโทษ
โอ้แม่กับเพื่อนมาจับตรงไงนะ
ไปจะได้คือสัน
คุณแม่
ฮะ
กับเพื่อนมาจับตรงไงนะ
อันนี้มันเสียหายมันจะ
ฟันสดๆเป็นมา นี่ข้างหลัง น้ำตกตาด มาหอดมาถึงแล้วมาเห็นแล้วเพิ่นว่าท้าทายหลายเนาะครั้งแรกในชีวิตเกลือแตกเกลือแตน เออบ่เคยมาจ้าเกลือเพิ่นว่า อืม